นิทานก่อนนอนเรื่องแพนด้า โดย Apple Suvimon กาลครั้งหนึ่งในป่าไผ่แห่งหนึ่ง มีครอบครัวแพนด้าอาศัยอยู่ด้วยกันหลายครอบครัว อยู่มาวันหนึ่งลูกแพนด้าตัวน้อย ก็ได้มาวิ่งเล่นกันในท้องทุ่งหญ้า และกินยอดไผ่อ่อนกันอย่างสนุกสนาน เสียงของแพนด้าน้อยพูดคุยกันว่า พวกเรามาเล่นด้วยกันเถอะ ฉันชื่อแพนด้าหนึ่ง เธอชื่ออะไรล่ะ แพนด้าอีกตัวหนึ่งตอบว่าถ้างั้นเรียกฉันว่าแพนด้าสองนะ พวกเรามาเล่นทายปัญหากันก่อนนะ ได้สิแล้วแพนด้าหนึ่งก็ถามปัญหาแพนด้าสองว่า อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง แพนด้าสองคิดสักครู่หนึ่งแล้วจึงตอบเสียงดังว่า เต่าแพนด้าสองดีใจมาก จึงตั้งปัญหาถามแพนด้าหนึ่งว่าเพื่อนสนิทของเต่าคือใครแพนด้าหนึ่งคิดสักครู่หนึ่งแล้วตอบว่ากระต่ายไงล่ะแพนด้าสองตอบว่าเก่งจังเลยแล้วแพนด้าน้อยทั้งสองก็ได้หัวเราะกันและวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนท้องทุ่งหญ้าจนกระทั่งเหนื่อยและนอนหลับอยู่ที่โคนต้นไผ่นั่นเอง
Bedtime story about Panda by Apple Suvimon. Once upon a time in a bamboo forest, there are many panda families living together. One day, a little panda cub they came to run and play in the grass. And happily eating young bamboo shoots, the little panda's voice said, "Let's play together. My name is Panda Noong. What's her name?" Another panda replied, "Then call me Panda 2. Let's play guessing games first." Okay. Then Panda 1 asked Panda 2 about the problem. What is this, 4 feet walking towards the tiled roof? Panda 2 thought for a moment and then loudly replied, Turtle, and the two pandas are very happy. So he posed a problem and asked a panda, "Who is Turtle's best friend?" One panda thought for a moment and replied, "How about a rabbit?" Panda 2 replied that he was very good. And the two little pandas laughed and running around having fun along with rolling around on the grass until tired and sleep it's at the base of the bamboo tree.